อ่านะคะสำหรับเทคนิค Smart Trend นะคะที่มีอัตรา win rate ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะขึ้นอยู่กับสภาพตลาดเนาะแต่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสามนะคะเราต้องดึงให้มันได้ หนึ่งต่อสามเนาะไม่งั้นมันจะไม่คุ้มนะคะก็ถ้า หนึ่งต่อสามเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะคะเรื่องของกำไรเนาะถ้า หนึ่งต่อสอง นี่ก็ยังโอเค แต่เมื่อใดก็ตามที่ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยไม่คุ้มนะคะถ้าใครแบบ แพ้หนึ่งเสียหนึ่งแล้วก็เท่าทุนอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยคุ้มนะคะแพ้หนึ่งชนะหนึ่ง ต้องกำไรนะคะคุณเทรดสองครั้งผิดหนึ่งครั้ง ถูกหนึ่งครั้ง คุณต้องได้กำไรนะคะห้ามเสมอนะคะอ่ะมาดูนะคะ มาดูนะ อันวันแรกเลยนะคะวันที่หนึ่งเราจะเริ่มกันตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเนาะ จุดเข้าของเราก็คือเราจะออก order sell นะคะใต้เส้นสีแดงสองเส้นนะคะห้ามเทรดที่มันอยู่ตรงกลางนะคะเพราะมันเป็น sideway trend นะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมการที่แท่งเทียนเข้าไปอยู่ในลักษณะแบบนี้มัน sideway ต้องให้มันหลุดขึ้นหรือหลุดลงนะคะ ยิ่งใกล้เส้นสีแดงยิ่งดีแต่ถ้ายิ่งไกลต้องระมัดระวังนะคะในวิดีโอนี้เนาะเราจะปรับระยะ เอส แอล นะคะให้เป็น หนึ่งพัน จุดทุกออเดอร์ระยะ เอส แอล fix ที่ หนึ่งพัน จุดทุกออเดอร์ใน time frame สิบห้า นาทีนะคะท่านใดต้องการตั้งออเดอร์ที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดให้ทำการเทรดในลักษณะของ Two Multi Time Frame ก็คือใช้ time frame หลักใน time frame สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงจากนั้นก็ปรับย่อยไปที่ time frame ห้า นาทีเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูตอนท้ายวิดีโอนะคะ ว่าการเทรดในลักษณะของ Multi Time Frame ต้องทำอย่างไรต้องใช้อะไรบ้างอย่างไรนะคะ มันจะทำให้ระยะ เอส แอล เราเราแคบลงนะคะแต่ถ้าการตั้ง เอส แอล ในระยะปกติเนี่ย time frame สิบห้า นาทีในอดีตเราใช้แค่ห้าร้อยแต่ณปัจจุบัน volume มันเยอะขึ้นนะคะดังนั้นเราต้องเผื่อไว้ประมาณพันจุดจริงๆแล้วถามว่าถึงไหมพันจุดอ่ะมันก็ย้อนขึ้นไปไม่ถึงพันจุดนะคะเนี่ยอันนี้มันก็ย้อนขึ้นไปประมาณสามร้อยนะคะอันนี้มันก็ย้อนขึ้นนะคะไปประมาณเท่าไหร่หกร้อยแต่ว่าเราเผื่อเอาไว้นะคะมันจะมี จังหวะที่เราควบคุมไม่ได้อยู่นะคะดังนั้นเราก็ต้องเผื่อ spread เอาไว้ในวันที่มีข่าวยิ่งหนักหน่วงนะคะ อ่ะมาดูนะ นะคะวันที่หนึ่งนะคะเข้าออเดอร์ไปสองครั้งครั้งที่หนึ่งเรา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสามถ้าเราเสียเราจะเสียสิบ ถ้าเราถ้าเราออกเราไซส์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ระยะ เอส แอล พันจุดเนี่ยถ้าเราเสียเราจะเสียสิบดอลแต่ถ้าเราได้เราจะได้สามสิบอ่าไม้ที่สองเนี่ยนะคะเราจะเอา ที พี สามเท่าเนาะ นะคะแต่นะคะราคามันลงมาไม่ถึงนะคะด้านล่างเนี่ยราคามันลงมาไม่ถึงแล้วมัน rebound กลับขึ้นไปนะคะเลวร้ายสุดเนี่ยเราก็แค่เสมอนะไม่ขาดทุนนะคะให้ทำ trailing stop ไว้นะคะหรือท่านอาจจะ ปิดที่สองเท่าก็ได้ นะคะ ถ้าราคามันย้อนขึ้นไปปุ๊บปิดเลยที่ สอง เท่าก็ได้ หรือเรายอมเสมอไปเลยนะคะ แต่เราไม่ขาดทุนนะ เพราะว่ามันได้ตั้ง สองพัน จุดแล้วอะนะคะ มันลงมาตั้ง สองพัน จุดแล้วอะเราจะปล่อยให้ตัวเองขาดทุน สองพัน จุดนะ ไม่ใช่ สองร้อย นะคะ สองพัน จุดนะ ยี่สิบ ดอลลาร์นะนะคะ ตอน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะนะคะ อ่ะ อันนี้คือวันที่หนึ่งนะคะ มาดูวันที่สองอ่า วันที่สองผิดสอง เราเข้าเทรดเหมือนเดิมนะคะเนี่ย เราเข้าเทรดเหมือนเดิม ผิดก็คือผิดนะคะ มันผิดสองครั้ง ก็คือผิดก็คือจบนะ ไม่ต้องไปพยายามงัด พยายามแก้ ก็คือถ้าวันหนึ่งเราผิดสองครั้งเราต้องหยุดละนะคะ สองถึงสามครั้งหยุดได้แล้วนะคะ อ่า มาดูอันนี้นะคะ อันนี้นะ มันมีสัญญาณสั่งบายที่ตรงนี้เนาะนะคะ แต่มันเป็นก้างปลาเห็นไหม มันเป็นโดจิเงี้ย ถ้าเราไม่มั่นใจนะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ ให้มัน break doji นี้ไปก่อน แท่งเทียนใดที่ break doji แท่งนี้ มีแท่งนี้ แท่งนี้ อ่ะ ถ้าท่านเข้าแท่งนี้ก็ได้ เอส แอล ที่ใต้แท่งนะคะ หรือ หนึ่งพัน จุดนะคะ อันนี้ลุงเผื่อไปละ สูงสุดใน time frame สิบห้า นาทีนะ พันจุดนะคะ จริงๆท่านอาจจะตั้งแท่งเทียนก่อนหน้าก็ได้ประมาณ หกร้อย หรือ ห้าร้อย จุดประมาณนี้เนาะ แต่ลุงอยากจะให้เผื่อไปเลยอะนะคะ ลุง ถ้าลุง fix ถ้าลุง fix ลุงจะ fix ไปเลยพันหนึ่ง อืม นะคะ ถ้ามันเกินพันหนึ่งคือเราหมดใจละ เข้าใจเนาะ ถ้ามันเกินพันหนึ่งเราหมดใจแล้ว เราจะไม่แก้แค้นแก้ไขจะไม่ทำอะไรแล้ว คือมันหมดใจแล้วไง เออ มัน มันสุดๆแล้วอ่ะ เออ ก็พันจุดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าท่านจะตั้งแท่งเทียนก่อนหน้าก็ได้ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย นะคะ ตามนั้น ถ้า time frame สิบห้า นาทีนะ ถ้า ห้า นาที ถ้า time frame ห้า นาที เอส แอล ก็จะเล็กลงนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ในวันที่หก อ่า เราจะเทรดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเนาะ วันที่หกเนี่ย อันนี้ผิดเนาะ อ่า ไม่ว่ากัน ผิดก็ปล่อยไปตามผิดนะ รอจังหวะ อ่ะ อันนี้ถูก เห็นไหม อันนี้ผิด อันนี้ถูก อ่ะ อันนี้ก็ถูก นะคะ กรณีนี้เนี่ยนะคะ เรายังไม่ ที พี ไม้ ไม้นี้เนาะ แต่มันมีจังหวะให้เข้าไม้นี้ เราสามารถเข้าได้อีกหนึ่งไม้นะ แต่ไม้นี้เราไม่เข้าแล้วนะ เพราะว่าสองไม้นี้มันยังไม่ ที พี ถ้าเราออกอีกไม้หนึ่งมันจะกลายเป็นว่าเราเปิดความเสี่ยงเยอะเกินไป ดังนั้นเนี่ย เปิดแค่สองไม้นะคะ อ่ะ มาดูต่อ อันนี้วันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดไม่มีเทรด อ่ะ วันที่แปด อ่ะ วันที่แปด อันนี้มันผิด มันตรง trade setup แต่มันผิด ถ้าใครที่ดูบ่อยๆ ท่านจะ อ๋อ เนี่ยมันไกลมากเลย ไม่เข้าได้ไหม ได้นะคะ ทุกครั้งที่มันตรง trade setup แต่มันไกลเส้นสีแดง เราไม่เทรดก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าเทรดก็ผิดอะ ถ้าไม่เทรดก็ถูกนะคะ อันนี้ลุงทำให้กรณีที่มันเลวร้ายที่สุดอะ อ่ะมาดูต่อ อันนี้เทรดไหมเทรดได้แต่ว่ามันแปดโมงเช้านะคะ เราจะเทรดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วแต่นะ ใครจะเทรดช่วงเช้าก็ได้นะคะ อ่ะอันนี้เราเข้าตรงนี้มันผิดนะผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ อันนี้ sell ได้ไหมไม่ได้เพราะข้างบนเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้นะคะแปดโมงเช้าเนาะเราไม่ sell นะ เรามา sell อีกทีนึงกี่โมงคะ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เนี่ย อันนี้มีสัญญาณสั่ง sell นะคะ เอส แอล หนึ่งพัน จุดนะคะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม มันจะดีสำหรับคนที่มีทุนหน่อยนะคะ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณออก อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกให้ดูนะ อันนี้วันที่อะไร สิบสอง อ่ะ สิบสอง อยู่ไหนอ่ะ สิบสอง อันนี้นี่นี่ สิบสอง อ่ะ สิบสอง นะคะ ถ้าคุณมีทุนอยู่ เก้าร้อย เนาะ สมมติว่าเรามีทุนอยู่ เก้าร้อย เนี่ย เราหาร สามสิบ ครั้งไปเลยนะคะ เราหาร สามสิบ ครั้งไปเลยนะคะ มันจะทำให้ อ่า เราสามารถเทรดได้ สามสิบ ครั้งเนาะ เรา fix cost อะนะคะ วันที่ สิบสอง ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของความเสี่ยงกับเงินทุนเนี่ยนะคะ ให้ไปดูวิดีโอก่อนหน้าเนาะ อ่ะ มาดูนะคะ วันที่ สิบสอง เรา win หนึ่งครั้ง อ่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราออก lot size ศูนย์จุดศูนย์สาม เห็นไหม เราออก lot size ศูนย์จุดศูนย์สาม ดังนั้นวันที่ สิบสอง เนี่ยนะคะ เราสามารถแบ่ง ที พี ได้นี่ ไม้ที่หนึ่ง เรา ที พี ที่เท่าไหร่คะ สามพัน จุดนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แรกนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แรก อ่า ที พี ที่เท่าไหร่คะ สามพัน จุด อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่สอง สี่พัน ได้ไหม อ่า สี่พัน จุด อ่า สี่พัน อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่สาม เรามีสามไม้นี่ ห้าพัน ได้ไหม หกพัน ได้ไหม อ่า มาที่ หกพัน ก็ หกพัน นะคะ อ่า ได้ ได้เลยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม้ที่สาม หกพัน หรือเมื่อใดก็ตามที่มันเป็นแท่งเทียนสีแดงลงมาแบบนี้เนาะ เราก็เห็น อ๋อ สีเขียว ท่านอาจจะหยุดออกออเดอร์ตรงนี้ได้ไหม ได้ เนี่ย ที่ตรงนี้เนาะ มันมีการกลับตัว มันลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กลับตัว แล้วก็หยุด แล้วก็ stop stop take profit อะค่ะ ก็จะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าจุด แบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ แล้วแต่ท่านไปดีไซน์เอานะคะ แต่อย่าให้มันได้ต่ำกว่า หนึ่งต่อสาม นะคะ อย่าให้มันได้ต่ำกว่า สามพัน จุดเนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อสิ อ่ะ อันนี้ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะคะ ถูกหนึ่งผิดหนึ่ง วันที่ สิบสอง สิบสอง มีถูกอันนึง และผิดอันนึงนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่อวันที่ สิบสาม อ่า สิบสาม ผิดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ สิบสี่ อ่า อันนี้เห็นไหม อันนี้นะ ผิดหนึ่ง สิบสี่ ผิดหนึ่ง แล้วก็ถูกหนึ่ง เห็นไหม อัน อันนี้ทำไมเราไม่ออกออเดอร์คะ การที่เราจะ sell นะ การที่เราจะ sell นะ มันต้องทำจุดต่ำสุด เห็นไหมรอบแรกเราออกที่ตรงนี้เนาะ ไม้เนี่ย มันมันต้องเท่ากับหรือต่ำกว่า แต่ว่ามันสูงมันสูงมันคือการยก low ขึ้น อ่ะแล้วไม้นี้ทำไมมันออกออกได้ เพราะจุดที่หนึ่งจุดที่สองไม้นี้ทำการเบรกแล้ว เบรกเป็นเทรนขาลง แล้วก็มีอะไรคะ มีสัญญาณสั่ง sell นะคะ สัมผัสเส้นตรงนี้ท่านสามารถออกออเดอร์ sell ได้ แต่ถ้าถ้าท่านแบบไม่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องโครงสร้างราคาเลยอะไรเงี้ย ท่านต้องไปเรียนนะ มันมีเรียนฟรี เรียนเสียเงินไปเรียนเถอะ เรื่อง price structure โครงสร้างราคา เทรนขาขึ้น เทรนขาลง การยก low การทำ high อะไรพวกเนี้ย ไปหาเรียนนะคะ มันมีเดี๋ยวนี้เขาสอนฟรีตั้งเยอะนี่ เนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ก็ออกออเดอร์ sell ตรงนี้เนาะ ก็คือเอาง่ายๆคือมัน break out นะคะ มัน break out จุดที่หนึ่ง จุดที่สองทำการ break out เทรดไปเรื่อยๆนะ จะจำได้นะจำได้ในที่นี้คือเข้าใจ อ่า อันนี้ อันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ว่าถ้าหากว่าเราเทรดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไม้นี้เราจะไม่ได้ออเดอร์ แต่ลุงให้หัวใจเลยไม้นี้ อย่างสวยก็คือเห็นไหมไส้เทียนเกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ย เมื่อใดก็ตามที่มีไส้เทียนเกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยคล้องหรือว่าเกี่ยวข้องกับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยอย่างสวย แต่อันนี้เห็นไหมมันไกล มันไกลอันนี้มากเลย ถ้าเราไม่เข้าก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเราเข้าเนี่ยจังหวะนรกนะคะผิดนะคะลุงทำให้ดู สองสาม ครั้งแล้วนะนะคะ อ่า อันนี้คือจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยมันใกล้เห็นไหมมันยืนอยู่บนมีสัญญาณสั่ง buy ยืนอยู่บนอะไรคะ ยืนอยู่บนอะไรคะเนี่ย เส้นสีเขียวเนาะอ่าก็มาต่อนะคะ สัญญาณสั่ง buy สั่ง sell เราสามารถปรับสีได้นะ จะเอาสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีสีขาวทำได้หมดนะคะ แล้วแต่เราวันนี้เราอยากจะใช้สีฟ้าก็ใช้ วันพรุ่งนี้เราชอบสีขาวแล้วก็ปรับสีขาวก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่นะมันมันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรเนาะแต่ว่าถ้าสบายตาสีอะไรก็ก็ใช้ไปนะสีขาวก็ได้นะ อันนี้ลุงใช้สีฟ้านะคะ อ่ะมาดูต่อ มาดูต่อนะฟืบอันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะราคาลงมาขึ้นขึ้นไม่ผ่าน อ่าตรง trade setup นะคะก็คือมีสัญญาณสั่งมีสัญญาณสั่ง sell อยู่ใต้เส้นสีแดงสองเส้น นะคะเป็นเทรนขาลงแล้วถ้าสมมุติว่าเราเทรดไปด้วย เราทำความเข้าใจพร้อมกับการใช้ indicator ไปพร้อมกัน ฟืบมันลงมาอ่ามีสัญญาณสั่ง buy มัน buy ขึ้น มันชนเส้นแนวต้าน เส้นนี้แล้วมันไม่ผ่านมันกดลง เห็นไหมก็คือตัวเนี้ย เห็นไหมคะเนี่ยท่านก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเค sell นะคะ คือเราต้องทำความเข้าใจไปพร้อมกับ indicator เนาะ ไม่งั้นเราก็จะ เหมือนกับเราไปเชื่อ indicator อะค่ะว่าเอ๊ะมันสั่ง buy เราก็ต้อง buy มันสั่ง sell เราก็ต้อง sell ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่อยากรู้สึกแบบนี้ เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับ indicator ด้วยว่าว่ามันทำงานอย่างไรนะคะ อ่ะอันนี้ผิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะอ่ะมาต่อ เวลาถูกเนี่ยเห็นไหมเราได้ สามพัน แต่ว่าได้ สามสิบ ดอล แต่เวลาผิดเนี่ยลบสิบ สูงสุดนะ อันนี้คือแบบสูงสุดเลย หน่วยสิบร้อยพันอ่า ก็คือพันจุด ก็คือสิบดอล สูงสุดเลยนะคะ ผิดสิบดอล ได้สามสิบดังนั้นถูกหนึ่งผิดหนึ่งก็วันนี้บวกมายี่สิบดอล ถูกปะนะคะ ก็เวลาเราผิดอะเราผิดพันจุดไง เราผิดสูงสุดอะสูงสุดพันจุดก็คือสิบดอลแต่เวลาเราได้อะถ้าเราออก lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเราก็จะได้อยู่สามสิบเนี่ย อืมนะคะเนี่ย อันนี้คือจุดเด่นของ Smart Trend ดังนั้นถ้าใครที่ทนถือ สามพัน จุดไม่ได้ท่านอย่าใช้ Smart Trend นะ เพราะจุดเด่นของมันคือ สามพัน นะแต่ถ้าท่านใช้ไม่ถึงอะเหมือนกับ ใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพอะมันก็ไม่ได้ผลเนาะ อ่านะคะ ก็เหมือนเราใช้ iPhone อะแล้วแค่โทรเข้าโทรออกอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ซื้อมาแพงเนาะ ดังนั้นเนี่ยใช้มันให้คุ้ม อันนี้ก็เหมือนกัน Smart Trend ก็เหมือนกันนะคะ มันทำได้ สามพัน จุด สี่พัน จุดเนี่ย มันผิดก็คือปล่อยมันผิดไป ไม่มีไม่มีระบบไหนไม่ผิด ดังนั้นให้มันผิดไป แต่เวลาเราได้เนี่ย เอาให้มันคุ้มอะนะคะเอาให้มันคุ้ม อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่านี่ผิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดเนาะ ไม่ว่ากัน แล้วก็พอมันได้แล้วก็เอาให้เต็มเต็มที่เหมือนกัน สามพัน นะคะ สามพัน ก็คือ สามสิบ ดอลนะคะหนึ่งมีทำไหมคะ สัญญาณสั่ง buy ยืนอยู่บนเส้นสีเขียว อันนี้ไม่ sell นะ ช่างมัน คือมันคำนวณค่านะคะ volume อะไรออกมาได้ช่างมัน แต่มันแค่พักตัวนะคะ time frame สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย time frame ห้า นาที หนึ่ง นาทีมันจะ sell ได้นะคะ แต่เราไม่ sell เพราะเราเทรดตามเทรนเราไม่สวน เราไม่ได้เทรด scalping เราเทรดตามเทรนนะคะ ถ้า scalping ก็เออเก็บได้แต่ว่าเข้าเร็วออกเร็วแล้วกันนะคะ อ่ามาดูต่อ มาดูต่อที่ยี่สิบหกแล้วนะ เร็วเหมือนกันเนาะยี่สิบหกอ่ะอันนี้ผิดนะ อ่ายี่สิบหกผิด ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดเนาะ อันเนี้ยนะคะ เรา เอส แอล หนึ่งพัน เนาะ อันเนี้ยมันจุดเข้ามันเท่ากันพอดีอะเห็นปะ เราไม่ต้องเบิ้ลไม้นะ ก็คือถ้าสมมติว่าปกติอะจุดเข้ามันต่ำลง นะคะ มันทำการมันลงมาฟืบอ่า rebound ขึ้นไปแล้วลงมา แล้ว rebound ขึ้นไปแล้วหักลงมาต่ำกว่าเดิม นะคะ แล้วหักลงมาต่ำกว่าเดิมอย่างเงี้ย อ่ะโอเค แต่อันเนี้ยมันเท่าเดิมนะวาดไม่เป็นนะทีนี้ อันเนี้ยมันเท่าเดิม เนี่ยเห็นไหม ราคาปิดเท่ากันเลย ไม่ต้องออกไม้เพิ่ม ไม่ต้องออกไม้เพิ่มนะ เพราะมันเท่ากันจะออกไม้เพิ่มไปทำไม แต่ถ้าเส้น แต่ถ้าแท่งแท่งเทียนแดงๆเนี่ยลงมาต่ำกว่า ลงมาประมาณเนี้ย ลงมาปิดไส้เนี่ย ลงมาฟืบปิดไส้นี้โอเค ออกเพิ่มอีกไม้หนึ่งได้นะคะแต่ว่ามันเท่ากันนะไม่ต้องออกละนะคะ ถ้าผิดก็ผิดไปเลยนะคะ อ่ามาดูต่อ อันนี้วันที่ยี่สิบแปดอ่าผิดก็คือผิดนะคะยี่สิบแปดผิดก็คือผิด ฟึบเข้าให้นะคะ มายี่สิบเก้าซิอ่ะเดี๋ยวนะ ลบก่อนลายตา ยี่สิบเก้านะคะวันที่ยี่สิบเก้าอันนี้เอ้ยยี่สิบแปดนะคะอันนี้ยี่สิบแปดเนาะแล้วก็อันนี้ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าเนี่ยนะคะอ่ะมาดูตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าได้ทำไมลุงลุงถึงให้หัวใจตรงนี้ ไส้มันเกี่ยวข้องหรือคล้องกับเส้นค่าเฉลี่ย นะคะแล้วก็มีสัญญาณสั่ง sell เนาะ ออกออเดอร์ sell ลงมานะคะก็ฟึบมาตรงนี้ แบ่งไม้ ที พี ไม้ที่หนึ่ง สามเท่า แล้วก็ run มาเรื่อยๆนะคะห้าเท่าหกเท่าก็ได้หมดนะคะแต่อาไม้นี้มันผิดผิดเพราะว่าอะไร มันอาจจะไกลนะคะไกลเส้นสีแดงมากเกินไปมันจะขึ้นไปทดสอบ นะคะมันจะขึ้นไปทดสอบฟึบที่ตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะคะแต่ตรงนี้มันบังเอิญตรงตาม trade setup แต่ถ้าเรามีประสบการณ์เราก็จะมองเห็นว่าอ๋อโอเคมันไกลเส้นนี้ไปนะคะหรือเอ๊ะมันอาจจะมาทดสอบเส้นนี้อะไรเงี้ยดังนั้นมันจะเป็นข้อดีสำหรับท่านที่ออกออเดอร์แบบมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สักสักหนึ่งไม้ถึงสองไม้ อันนี้เราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สามไม้ ในราคาเดียวกันนะ กดกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ปั้งปั้งปั้งพร้อมกันสามไม้ แล้วเราก็แบ่ง ที พี เอาไม้ที่หนึ่งเรา ที พี สามพัน จุด ไม้ที่สองเรา ที พี สัก สี่พัน ไม้ที่สามเรา ที พี สัก ห้าพัน อย่างเงี้ยเราแบ่งเอาดังนั้นมันก็จะลดข้อผิดพลาดโดยที่เราไม่ต้องมาออกไม้นี้แล้ว นะคะมันจะลดข้อผิดพลาดโดยที่เราไม่ต้องออกไม้นี้แล้วเราออกไม้นี้ไปเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สามไม้หรือสองไม้แล้วแต่นะคะ หรือนะคะท่านจะ money management อย่างไรอ่าเช่นท่านท่านมีทุนสามร้อยท่านก็กรอกตรงนี้ไปสามร้อยอ่ะ นะคะ ก็ลุงให้เตรียมกระสุนไว้สามสิบนัดเพราะมันอาจจะผิดติดต่อกันสิบครั้งก็ได้ใครจะไปรู้นะไม่มีใครมาจากอนาคตแต่จากค่าสถิติถ้าเราเทรดวันละสี่ครั้งสมมุติว่ามันผิดติดต่อกันสองวันมันก็แปดไม้อะสมมุตินะว่าเออถ้าเราถ้าเราเทรดวันละสี่ครั้งอะแต่ด้วยหน้า trade setup เนี่ยนะคะพยายามอย่าเทรดเกินสี่อย่างเช่นวันวันที่ยี่สิบแปด นะคะยี่สิบแปด มันก็เทรดแค่สองครั้งนะยี่สิบแปดเนี่ยเออเทรดหนึ่งเทรดสองเทรดสาม ยี่สิบแปดเดี๋ยวนะโทษทีนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดเทรดแค่สามครั้ง นะคะเทรดสามครั้งมันก็ผิดสองถูกหนึ่ง ผิดสองลบไปสิบ นะคะผิดอ่าถูกหนึ่งบวกสามสิบ แล้วก็ผิดอีกครั้งหนึ่งนะคะลบสิบ นะคะ ถ้าเราออกไม้นี้นะ แต่ถ้าเราไม่ออกก็ไม่ผิด สมมุติว่ารวมกัน ยี่สิบ อ่ะ สิบ บวก สิบ เท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ ลบ ยี่สิบ แล้วก็เอามาหักกัน วันนี้เราจะได้กำไรอยู่ สิบ ดอล วันนี้เราจะได้กำไรอยู่ สิบ ดอล ทั้งๆที่เราผิด สอง ครั้งนะ ลุงถึงบอกไงว่าจุดเด่นของ Smart Trend เนี่ย ถือให้ยาว นะคะ ถือให้ยาวไปเลยนะคะ มันจะคุ้ม ถ้าเราถือ หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ย สมมุติว่าเราถือ หนึ่ง อ่ะ ผิด หนึ่ง อ่ะ ผิด สอง อันเนี้ยบวกมาแค่ สิบ เห็นไหม ถ้าเราได้ สิบ เสีย สิบ อ่ะ วันนี้เราจะขาดทุนนะ เข้าใจปะ ถ้าสมมุติว่าเราเอากำไรแค่ สิบ สิบ ดอล ก็ประมาณเนี้ย อันเนี้ยกำไรแล้ว เนี่ย สิบ ดอลลาร์ ถ้าเราเสีย สิบ ได้ สิบ แล้วไม้นี้เสียอีก สิบ วันนี้เราจะขาดทุนนะ เราจะขาดทุนอยู่ สิบ แต่ถ้าเราทำตาม trade setup ถือมาเลย สามสิบ ช่างมัน ได้ไม่ได้ก็ว่ากัน ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น สามสิบ เนี่ย ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สามสิบ สามสิบ อืม สามสิบ หัก สิบ สิบ มันก็ยังเหลืออยู่ สิบ นะคะ เห็นไหม คือการ ที่ใช้ trade setup เดียวกัน แต่สภาพจิตใจต่างกันน่ะ บางคนได้กำไร บางคนขาดทุน นะคะ ดังนั้นทำความเข้าใจเนาะว่าจุดเด่นของ Smart Trend คืออะไรคะ อ่ะ อ่ะ ถือให้ยาว ถ้าใครที่แบบไม่ได้ละ ฉันจะถือยาวๆไม่ได้ ไปเทรด scalping หรือไปเทรดอย่างอื่นที่มันแบบเข้าไวออกไวนะคะ คือ Smart Trend มันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเทรนที่ที่ดีที่สุดที่ฉลาดที่สุด ดังนั้นมันจะยาว นะคะ เราสามารถถือแล้วปล่อยยาวไปได้เลยเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเทรดประเภท Two Multi Time Frame เช่น จาหนูไม่อยากตั้ง เอส แอล พันจุด หนูไม่อยากตั้ง เอส แอล เยอะ หนูอยากตั้ง เอส แอล น้อยๆ และอยากจะเข้า Time Frame ห้า นาที ใครที่อยากจะเข้า Time Frame ห้า นาที อ่ะมาดูนะคะ วิธีการเทรดใน Time Frame ห้า นาที อ่ะนะคะ มาดูลักษณะการเทรดประเภท Two Multi Time Frame นะคะ ให้ปรับไป Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ไป Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ ให้ท่านหาสัญญาณที่ แท่งเทียนนะคะ เขียวเต็มแท่งแบบนี้นะคะ แล้วมีสัญญาณสั่ง buy คือจะตรง trade setup หรือไม่ก็ได้นะคะ ก็อนุอนุโลมให้เพราะว่า Time Frame มันใหญ่เนาะ Time Frame กลางๆนะคะ ทีนี้ปรับไปที่ Time Frame วัน เอช แล้วหาสัญญาณ buy ที่เขียวเต็มแท่งหรือใกล้จะเต็มแท่ง อันเนี้ยดีนะคะ อันเนี้ยดีนะ อ่ะ ทีนี้มันมีทั้ง buy และ sell ไม่เป็นไร ถ้าคุณปรับไปที่ Time Frame ห้า นาที คุณจะเห็นเลยว่าคุณจะ buy ได้หรือจะ sell ได้ ถึงแม้มันจะมีสัญญาณสั่ง buy ก่อน นะคะ เราหา trade setup ที่เป็นฝั่ง buy แต่ถ้ามัน buy ไม่ได้ ไม่ต้องฝืน เพราะมันอาจจะเป็น trade setup ของฝั่ง sell ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มันมีสัญญาณสั่ง buy หรือสั่ง sell เนี่ย ให้ท่านปรับเข้าไปรอใน time frame ห้า นาที นะคะ ต้องจบแท่งนะ จบแท่งปุ๊บ นะคะ ปรับไปเลยที่ time frame ห้า นาที อ่ะ ปรับไปที่ time frame ห้า นาที เห็นไหมคะ มันก็จะมีจังหวะให้เรา buy ออกออเดอร์ buy ที่ตรงนี้นะคะ เอส แอล แท่งนี้อ่ะ แท่งที่เราออกเลยก็ประมาณ สามร้อย จุดนะคะ ถ้าเรา เอส แอล แท่งที่เราออกเลยก็ สามร้อย จุดนะคะ ถ้าแท่งเทียนก่อนหน้าก็ประมาณ เจ็ดร้อย มันก็ไม่ถึงพันนะคะ ดังนั้นใครที่จะเทรด time frame ห้า นาทีนะคะ แนะนำนะคะ ให้ไปใช้ Two Multi Time Frame ก็คือดู Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็นหลัก ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงมีสัญญาณสั่ง buy เราก็มารอใน Time Frame ห้า นาที หาจังหวะ buy แต่ค่ะเนี่ยก็เข้าตาม trade setup ไปเลย เน้นฝั่ง buy ฝั่ง buy ฝั่ง buy และฝั่ง buy เนาะ มันจะทำให้ระยะ เอส แอล แคบลง เพราะ Time Frame ห้า นาทีเนี่ยนะคะ ตั้ง เอส แอล สูงสุดประมาณ ห้าร้อย Time Frame สิบห้า นาทีสูงสุดคือ หนึ่งพัน ดังนั้นหากท่านต้องการระยะ เอส แอล ที่ดีกว่า ห้าร้อย และ หนึ่งพัน ท่านต้องทำ Multi Time Frame ก็คือดู Time Frame หลัก Time Frame ที่ใหญ่ ถ้าใครที่เทรดปกติเทรด วัน เอช ท่านต้องดู โฟร์ เอช ถ้าปกติใครที่เทรด โฟร์ เอช ท่านต้องดู Day ดู Week โอเคนะ ก็คือเราดู time frame ใหญ่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาย่อยเข้าใน time frame เล็ก อ่ะ สรุปนะคะ สรุปการเทรด สรุปการเทรด อ่ะ เดี๋ยวลุงย่อให้นะคะเนี่ย แล้วท่านก็แคป แคปภาพไป แล้วก็เอาไปดูซิว่าถ้าเราฝึก back test เราจะได้เท่ากันไหมนะคะ วันที่หนึ่งเข้าออเดอร์นะคะ วันที่สองเข้าออเดอร์ แล้วท่านก็ดูวิดีโอที่ลุงทำให้ว่าว่าตรงกับท่านที่จุดเข้าออเดอร์เราตรงกันไหมนะคะ ถ้าเราทำได้ใกล้เคียงหรือตรงกันนะคะ ก็โอเค แต่ถ้าท่านทำแล้วได้กำไรเยอะกว่า งั้นแสดงว่าท่านมีทักษะที่ดี เพราะว่าลุงบอกให้เห็นแล้วว่าเนี่ย อันนี้มันไกลเส้นสีแดงนะ เราไม่ควรเข้า เห็นไหม มันมีหลายจุดนะที่มันไกลเส้นสีแดงแล้วเข้าแล้วมันผิดอะที่ทำให้ดูเมื่อกี้ ถ้าท่านประมาณ สามสี่ ครั้งนะ ถ้าท่านดูแล้วท่านจดจำนะ ท่านก็จะเข้าใจนะคะ อ่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะ ใช้ทุน ทุนเท่าไหร่ท่านก็กรอกไปนะคะ สมมติว่า หกร้อย ก็กรอก หกร้อย เนี่ย มันก็จะบอกให้เราคำนวณ lot size ให้นะคะ สมมติว่าทุน เอ่อ สัก เก้าร้อย เก้าร้อย อ่ะ มันก็จะออกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้นะคะ เพราะเราหาร สามสิบ ไปเลยนะคะ เราหาร สามสิบ ไปเลยนะคะ สามสิบ มาจากไหน สามสิบ ครั้ง ถ้าเราตีเฉลี่ยว่าวันละครั้งอย่างเงี้ย วันละสองครั้ง สามครั้งอย่างเงี้ย หาร สามสิบ แต่ถ้าเราเตรียมกระสุนนะคะ ไว้แค่หนึ่งครั้ง สองครั้งอะ ถ้าคุณเตรียมกระสุนไว้แค่สองครั้งอะ ไปไม่รอด คุณเห็นแบบตำรวจทหารที่เขายิงปืนแม่นๆไหม ไม่เคยเห็นเขาพกกระสุนนัดเดียวนะ มันต้องมีสำรองนะคะ ดังนั้นเหมือนกัน นะคะเหมือนกันการเทรดก็มีความเสี่ยงเหมือนเหมือนกับตำรวจทหารนะทหารเนี่ยอยู่ชายแดนเนี่ยพกกระสุนนัดเดียวไหม ไม่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าเขามีความเสี่ยงเขาต้องพกเยอะหน่อยเทรดก็เหมือนกันนะเรามีความเสี่ยงเนาะเราก็ต้องพกกระสุนเยอะหน่อยนะคะ อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ